สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดัง
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนโศกเศร้าเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะวันที่
อื ม
24 พฤษภาคม 2565 เป็นวันสุดท้ายที่ร่างของคุณแตงโมเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้
อืม ใช่ก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ร่วมส่งคุณแตงโมด้วย
ใช่ค่ะสำหรับพิธีฌาปนกิจศพของคุณแตงโมเมื่อวานนี้นะคะเรียกว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัวนะคะพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเนี่ยรวมถึงคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งบรรยากาศภายในงานเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ใช่
แต่ว่าก็ยังมีความสวยงามที่ของที่คุณเอพี่อ้ำ
อ่าก็ เรียกว่า ร่วมส่งนางฟ้านั่นเองและภาพที่หลายคนเนี่ยประทับใจ
ใช่ ค่ะ
ก็คือภาพที่คุณเบิร์ดแฟนของคุณแตงโมเนี่ยคอยอยู่เคียงข้างตลอดตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์เลยนะ
ใช่ค่ะ
จนถึงเมื่อวานที่ไปรับร่างจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจะเห็นว่าคุณเบิร์ดเนี่ยอยู่เคียงข้างตลอดเลยรวมถึงช่วงที่เพื่อนๆของคุณแตงโมพาลูกๆน้องบ๊อบบวยปู่เตอร์ก็คือน้องแมวอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มาส่งแม่โมขึ้นสวรรค์ด้วยวินาทีที่น้องออกจากกระเป๋าและแตะฝาโลงของแม่แตงโมเนี่ยหลายคนถึงกับร้องไห้ไปตามๆกันเลยนะอืม
ใช่ค่ะ คือภายในงานเนี่ยก็มีพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเนี่ยมาร่วมส่งคุณแตงโมขึ้นสวรรค์เนี่ยเยอะมากนะคะ
อืมอืม
รวมไปถึงด้านอดีตคนรักที่ต่อสู้เพื่อคุณแตงโมนะคะ อย่างคุณแต๊งค์พงศกร และผู้มีพระคุณอย่างพี่เอศุภชัยเนี่ยก็ได้มาอำลาแตงโมครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
ใช่
และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยเช่นกันนะคะ ไปฟังสัมภาษณ์จากทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
เป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายนะครับผมสิ่งเดียวที่เรามารู้สึกมาส่งน้องโมเนี้ยก็เป็นเส้นทางที่วันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเจอกันวันนั้นนะวันนี้แค่ไปรอเราก่อนก้าวไป1ก้าวก้าวไปก่อนเรา1ก้าว สิ่งที่เรารู้สึกเสียใจมากๆเลยนั่นก็คือมันยังไม่ใช่เวลาอันควรของน้องเขานะครับน้องเขาจากไปในเวลาที่แบบกระทันหันและอายุยังน้อย เราก็ได้แต่รู้สึกเสียใจที่เขายังไม่ทันได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขตลอดเวลาที่เขาเคยอยู่ กับพวกเรามาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นเขามีความสุขแบบยาวๆสักทีและเขาก็มาด่วนจากไปอีกนะครับผมยังไงวันนี้เรามาร่วมส่งเขาไปแล้วเนี่ย ก็ ที่เหลือก็อยู่ที่พวกเราแล้วล่ะใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับก็ต้อง move on แล้วก็อยากจะให้ ทุกคนก็ให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยนะครับในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องอะไรต่างๆเราก็ ช่วยกันรักษาชื่อเสียง รักษาภาพพจน์อันดีของน้องเอาไว้นะครับความน่ารักของน้องภาพที่ดีของน้องนะครับผมแล้วก็ เรื่องอะไรที่มันควรจะต้องสรุปก็สรุปด้วยความเป็นจริงด้วยความเป็นธรรมครับผม
ส่วนหนึ่งแล้ว
จริงๆ ได้บอกโมยังไงบ้างไหมคะแบบระลึกถึงยังไงบ้าง
คิดถึงระลึกถึงตลอดอย่างเนี้ยค่ะระลึกถึงตลอดอย่างเนี้ยค่ะ
ส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมที่พี่เอกับเพื่อนๆแม่ทั้งหลายให้ความเอ็นดูพี่เบิร์ดอะค่ะด้วยอะไรเงี้ยได้พูดคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณอย่างเนี้ยค่ะก็คือเหมือนทำหน้าที่เหมือนกับว่า คือพี่เอจะคิดอยู่เสมอว่า เหมือนน้องโมยังอยู่กับพี่เออย่างเนี้ยค่ะสิ่งที่พี่เอทำอะไรไปพี่เอก็จะคิดอยู่เสมอว่าน้องโมยืนอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะถ้าน้องโมยืนอยู่ข้างๆน้องโมคงอยากให้พี่เอไปพูดคุยกับพี่เบิร์ดแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบพี่เอก็จะทำหน้าที่ที่พี่เอรู้สึกว่ามีน้องโมยืนอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าน้องโมไม่อยู่แล้วพี่เอจะทำให้เหมือนกับว่าน้องโมยืนดูอยู่อย่างเนี้ยค่ะ
ที่ผ่านมามีโอกาสได้คุยกับเบิร์ดไหมคะ
อย่างเช่นวันเกิดพี่ออสอะค่ะที่
วันเกิด
อืม
เชียงใหม่อย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ออสมาด้วยก็ได้ค่ะ
พี่ ค่ะพี่ออสค่ะเชิญเลยค่ะพี่ออสค่ะพี่ออสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รักน้องโมมากแล้วก็ดูแลทั้งน้องโมแล้วก็น้องเบิร์ตตอนที่น้องโมยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ยังมีเจตนารมณ์เดิมนะพี่ออสนะเราก็รักน้องทั้งคู่เหมือนเดิม
เรียกว่า ค่ะ ค่ะ
ก็คุณแตงก็ถือว่า
อืม
เป็นอดีตคนรักที่เลิกลาไปแล้วแต่ก็ยัง
แต่ยังเป็นเพื่อนกัน
ใช
หวัง่ดีต่อกันอยู่เสมอ
ถูกต้องแล้วก็คอยแบบต่อสู้เพื่อคุณแตงโมเหมือนกันส่วนพี่เอก็คือแบบ
เพื่อแตงโมใช่ รักลูกสาวมากคนนี้
รักมาก รักจริงๆคือ รับรู้ได้ถึงความรักของพี่เอที่มีต่อแตงโมเลยใช่รวมถึงเนี่ยถึงแม้ว่าคุณแตงโมเนี่ยจะจากไปแล้วนะคะแต่คุณ
จริงทุกคำที่เขาพูดเนาะ
เอเนี่ยพี่เอศุภชัยก็ยังคอยดูแลแฟนหนุ่มอย่างคุณเบิร์ตให้เหมือนกัน
ใช่ ยังคอยถามไทยอยู่
ถูกต้องนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะด้านคุณโมอมีนาน้องสาวคนสนิทก็ได้เดินทางมาร่วมส่งคุณแตงโมด้วยเช่นกันและยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกรณีมีคนป่วน Facebook ของแตงโมด้วยคุณโมอมีนายอมรับว่ารู้ตัวคนทำแล้วว่าเป็นใครแต่บอกไม่ได้ยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณโมอมีนากันเลยค่ะ
อ่ะ
เรื่องโทรศัพท์อะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ได้ทราบแล้วอะนะคะอย่างเรื่องโทรศัพท์โมก็ทราบแล้วค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เรื่องของเพจก็ดีใช่ไหมคะเพจอะไรนะ
เพจเมลอน Official
เมลอน Official อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่เราก็รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ได้มีทาง ก็ได้มีการ contact ไปเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ เราไม่ได้ contact ไปสิเขา contact มาหาโม
เขาว่ายังไงมั่งฮะเขาติดต่อมาว่ายังไงมั่ง
เยอะมากเลยค่ะก็ เราได้ดูต่างๆว่า จริงไหมอันนี้จริงไหมอันนี้จริงไม่จริงหลักฐานมีอะไรบ้างซึ่งบางอย่างทางนั้นเขาก็ยังกู้อยู่อะนะคะแต่ว่า โมได้เห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะว่าเป็นเครื่องพี่จริงหรือว่าไม่จริง
แสดงว่าโมได้เห็นมากกว่าที่เขาปล่อยออกมาแล้วใช่ปะ
โมรู้ว่า
ใช่ไหม
โมมองว่ายังไงเพราะว่าบางคนจะมองว่าเอ๊ะตกลงว่าเพจนี้หรือโซเชียลเนี้ยทำมาเพื่อตกลงช่วยหรือทำลายโมกันแน่
ก็ เป็นไปตามที่เขาพูดแหละค่ะเพจ Melon Official ที่มีคนตาม1,400,000 กว่าๆนะคะ ก็คนนี้เป็นคน ทำขึ้นมาใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าพี่ถามแล้วที่หนูพอตอบได้เนาะแสดงว่าน้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ ตามกฎหมายอันนี้ที่โมทราบมา
แต่ว่า ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุดบางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ มีการพูดคุยกันค่ะแต่ก็ นั่นแหละค่ะพี่
ขอคำถามเดียว
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกหนูพูดไม่หมดเห็นไหม
ไม่ขอคำถามเดียวว่าอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
อยู่เมืองไทยไหมคะโม
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกเออคนที่ทำ
คนที่ทำอะค่ะคนที่ทำอะค่ะ
ตอบไม่ได้อะขอโทษค่ะหนูขอโทษ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
และส่วนตัวโมเองโมเชื่อว่าเขามาช่วยหรือเขามาปัด
แล้ว
ถามว่า ถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบก็เราก็ปล่อยให้เขาทำแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหายเราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหายถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริงก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงๆที่มาจากเครื่องพี่เราจริงๆซึ่ง หนูมีการเอาอีกไลน์หนึ่งเพื่อ add ไลน์หนูมาแล้วหนูก็ขอดูเครื่องแล้วจริงๆขอดูอัลบั้มต่างๆรูปภาพต่างๆหนูขอดูทั้งหมดแล้วค่ะ
แล้วกับภาพล่าสุดอะจ๊ะที่ว่าเหมือนแบบว่าภาพที่ไม่ดีที่ส่งไปหากติก
ไปที่เป็นข่าวอะค่ะ
ก็หลังจากที่ส่งให้พี่ติ๊กก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูก็ได้เห็นภาพนั้นเหรอ
หลังจากที่โทรหาพี่ติ๊กก็คือโทรมาหาหนูไง
อ๋อโทร
แต่จริงๆเขาชี้แจงในเพจด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นเขาที่ปล่อยรูปที่ลง
เมื่อวานเขาโทรมาตอนประมาณบ่าย 2:39ค่ะ
ถัดจากพี่ติ๊กเลย
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลเรื่องภาพไหมคะ
วิดีโอคอลมาค่ะ
เรา
ของพี่ติ๊กเป็นภาพนิ่งปะคะ
เขาบอกเป็นคลิปเป็นคลิป
เป็นคลิป
เป็นคลิปค่ะ
โมกังวลเรื่องนี้ไหมว่ามันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราขอเขาแล้วค่ะขอแล้วแล้วก็มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราเชื่อใจเขาได้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่เขาจะ
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอกอันนี้หนูยอมรับ
ทำตามที่เราห้าม
อืม
แต่ว่า เราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
ค่ะก็อย่างที่คุณโมอมีนาบอกแหละก็คือในเรื่องของสำนวนคดีอะยังไม่สามารถบอกได้ยังไงก็รอติดตามรอทางคุณตำรวจเนี่ยออกมาอะไรยังไงอีกทีละกัน
ค่ะ ใช่ซึ่งก็ยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับคนที่ โพสต์คลิปโพสต์ภาพ
อ่า ใช่ที่โทรมาหา
ใช่มีการพูดคุยโทรหาแล้วก็ทางคุณโมมีนาก็บอกว่าได้มีการขอไว้ว่าอย่า
อย่า
ป่วนอย่าแบบ
ถ้าทำแล้ว
โพสต์ภาพหรือว่าอะไรเนี่ยที่มันเป็นส่วนตัวของคุณแตงโม
เออ ใช่
ให้แบบถ้ามีหลักฐานอะไรเนี่ย
ก็เอาออกมา
เอาออกมาได้
แต่แล้วถ้าจะปั่นแล้วทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยอย่าดีกว่า
ใช่แต่ถ้าช่วยนี่ก็ขอบคุณจริงๆนะคะยังไงก็รอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วนี่คือใคร
อืม จะจบยังไงอะไรยังไงอ่ะ
ใช่อ่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเม้าท์ข่าวดังของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกับพวกเราได้ใหม่เหมือนเดิมค่ะจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงตรงผ่านช่องทางเพจมาดามเม้าท์ค่ะ
แล้วก็ช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ